พี่น้องเอ้ยจะคิดถึงไทยแลนด์แล้วนะจะไปต่างประเทศ จะกลับฟินแลนด์จะกลับบ้านเกิดเมืองนอนแล้ว รอบนี้ไปคอนเสิร์ตไปทำมาหากินพี่น้อง ไปหาเงินมาซื้อรถตู้โตเกียวมิวสิครักพวกฉันไว้นะนี่ พวกฉันเป็นสามคนนี่เดินทางไปลองแหกปากไปเต้นแรงเต้นการนี่หาเงินหาข้ามมาซื้อรถคันที่สองนี่ แต่จะบอกมันบ่มีเงินเซาเขาแล้วมันเซาเขาบ่อยแล้ว
เอาไฟมาผูกแขนนะ
กระเป๋าพวกมึงมึงที่นี่ตาตี
ย้ายบ้านแล้ว
ปาด
มีแต่ตู้เย็น
เอาได้แล้วเด้อเฝ้าลงเด้อ
ครับคือว่าอันมาลืมตื่นตังเนี่ย
ลงนะจ๊ะ
อืม
ใจเย็นหลายใจเย็นหลายจ้า
อันเอา
พอลงกับลงเด้อ
อันนี้คือกระเป๋าที่จะไป ยุโรปนะครับ เราจะไปกันแต่ว่าสาม งานแต่ว่าเราจะอยู่ประมาณห้าวัน
อืม
หามือพี่น้องสิบ สิบแปดกลับมาเหยียบเมืองไทยแล้วสิบแปดกลับมาเหยียบไทยแลนด์แล้วนะครับผมก็จะมีสองเสื้อผ้าการแสดงต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะบินกับการบิน ไม่บอกนะครับผมเพราะไม่ได้จ่าย <laughs> นะฮะเจอกันที่ฟินแลนด์แต่วันนี้ก็เดี๋ยวไปเช็คอินก่อนนะครับผมคลิปแรกคลิปนี้เดินทางไปยุโรปนะครับกับคอนเสิร์ตโตเกียว พี่น้องเอ้ยจะคิดถึงไทยแลนด์แล้วนะจะไปต่างประเทศ จะกลับฟินแลนด์จะกลับบ้านเกิดเมืองนอนแล้ว รอบนี้ไปคอนเสิร์ตไปทำมาหากินพี่น้อง ไปหาเงินมาซื้อรถตู้ โตเกียวมิวสิครักพวกฉันไว้นะนี่ พวกฉันเป็นสามคนนี่เดินทางไปลองแหกปากไปเต้นแรงเต้นการนี่หาเงินหาข้ามมาซื้อรถคันที่สองนี่ แต่จะบอกมันบ่มีเงินเซาเขาแล้ว มันเซาเขาบ่อยแล้ว
เอาไฟมาผูกแขนนะ
กระเป๋าพวกมึงมึงที่นี่ตาตี ปาด
ย้ายบ้านแล้ว มีแต่ตู้เย็น
เอาได้แล้วเด้อเฝ้าลงเด้อ
ครับคือว่าอันมาลืมตื่นตังเนี่ย
ลงนะจ๊ะ
อืม
ใจเย็นหลายใจเย็นหลายจ้า
อันเอา
พอลงกับลงเด้อ
อันนี้คือกระเป๋าที่จะไป ยุโรปนะครับ เราจะไปกันแต่ว่าสาม งานแต่ว่าเราจะอยู่ประมาณห้าวัน
อืม
หามือพี่น้องสิบ สิบแปดกลับมาเหยียบเมืองไทยแล้วสิบแปดกลับมาเหยียบไทยแลนด์แล้วนะครับผมก็จะมีสองเสื้อผ้าการแสดงต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะบินกับการบิน ไม่บอกนะครับผมเพราะไม่ได้จ่าย <laughs> นะฮะเจอกันที่ฟินแลนด์แต่วันนี้ก็เดี๋ยวไปเช็คอินก่อนนะครับผมคลิปแรกคลิปนี้เดินทางไปยุโรปนะครับกับคอนเสิร์ตโตเกียว พี่น้องเอ้ยจะคิดถึงไทยแลนด์แล้วนะจะไปต่างประเทศ จะกลับฟินแลนด์จะกลับบ้านเกิดเมืองนอนแล้ว รอบนี้ไปคอนเสิร์ตไปทำมาหากินพี่น้อง ไปหาเงินมาซื้อรถตู้ โตเกียวมิวสิครักพวกฉันไว้นะนี่ พวกฉันเป็นสามคนนี่เดินทางไปลองแหกปากไปเต้นแรงเต้นการนี่หาเงินหาข้ามมาซื้อรถคันที่สองนี่ แต่จะบอกมันบ่มีเงินเซาเขาแล้ว มันเซาเขาบ่อยแล้ว
เอาไฟมาผูกแขนนะ
กระเป๋าพวกมึงมึงที่นี่ตาตี
ย้ายบ้านแล้ว
ปาด
มีแต่ตู้เย็น
เอาได้แล้วเด้อเฝ้าลงเด้อ
ครับคือว่าอันมาลืมตื่นตังเนี่ย
ลงนะจ๊ะ
อืม
ใจเย็นหลายใจเย็นหลายจ้า
อันเอา
พอลงกับลงเด้อ
อันนี้คือกระเป๋าที่จะไป ยุโรปนะครับ เราจะไปกันแต่ว่าสาม งานแต่ว่าเราจะอยู่ประมาณห้าวัน
อืม
หามือพี่น้องสิบ สิบแปดกลับมาเหยียบเมืองไทยแล้วสิบแปดกลับมาเหยียบไทยแลนด์แล้วนะครับผมก็จะมีสองเสื้อผ้าการแสดงต่างๆนะครับซึ่งวันนี้เราจะบินกับการบิน ไม่บอกนะครับผมเพราะไม่ได้จ่าย <laughs> นะฮะเจอกันที่ฟินแลนด์แต่วันนี้ก็เดี๋ยวไปเช็คอินก่อนนะครับผมคลิปแรกคลิปนี้เดินทางไปยุโรปนะครับกับคอนเสิร์ตโตเกียว